ทำยังไงนะคะ เมื่อเห็นคนอื่นชีวิตดีกว่า โอ้โห อันนี้ปัญหาฮอตฮิตและปัญหาร้อนแรง เหมือนตอนนี้นิดหน่อยก็อยู่มาลดีฟด้วยนะ นิดหน่อยบอกงี้ อันเนี้ยมันคือหนึ่งเสียงลบที่มันจะเข้ามาในหัวคุณจำไว้เลยเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีเสียงลบๆเข้ามาในหัวคุณ อันแรกมันจะไปเรียกพวกมาอีกเป็นร้อยๆเรื่อง และมันยากมากที่คุณจะเห็นโอกาสดีๆในชีวิต หรือแม้แต่จะอารมณ์ดีในทุกวันเนี่ยก็ยังยากเลย เพราะฉะนั้นเวลาเห็นคนอื่นชีวิตดี สิ่งที่คุณต้องทำคือชื่นชมแล้วยินดีกับเขา คุณถึงจะเอาความดีความรู้สึกดีไฟที่มันเป็นแสงสว่างที่ไม่ใช่ไฟลุกอะนึกออกป่ะมันเป็นไฟที่เป็นแสงสว่าง เติมเต็มหัวใจตัวเอง เหมือนไปเที่ยวกับเขาด้วยเลย ยินดีกับเขาเหมือนเราได้ไปเที่ยวด้วย แล้วตั้งเป้าทำในทุกๆวันให้ดี แล้วคุณจะเจอโอกาสดีๆในชีวิต เพราะฉะนั้นเหมือนที่หน่อยบอก train นิสัยตัวเอง ถ้าคุณเป็นคนคิดดีหนึ่งเรื่อง มันจะไปพาอีก100เรื่องที่เป็นเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นคนอื่นมีชีวิตที่ดี มีความสุขตามไปด้วยเลยทำไมมีความสุขสองต่อไม่ได้อะทำไมคุณมีความสุขกับเขาด้วยไปเลยไม่ได้อะทำไมคุณยินดีกับเขาไม่ได้อะมันไม่ผิดอะไรเลย เพราะฉะนั้น ใช้สูตรโกงของชีวิตก็คือยินดีกับเขาไปเลยในทุกเรื่อง แล้วคุณก็มีความสุขไปด้วยเลยเนี่ยจริงๆพวกนี้เป็นวิธีแฮกจิตทั้งนั้น แล้วคุณจะเจอโอกาสใหม่ๆในชีวิต เจอเพื่อนดีๆ เจอคนดีๆ เพราะเริ่มจากคุณคิดดีสำหรับใครนะคะที่สนใจแล้วอยาก train ตัวเองให้คิดดี เพื่อให้โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต และมีความสุขหลายๆต่อ นิดหน่อยมีคอร์สโปรแกรมจิตเนรมิตชีวิตใหม่นะคะคอร์สนี้เรา train กันเรื่องจิตเลยทำยังไงให้คุณเปลี่ยนทุกสถานการณ์ที่เข้ามาเป็นเรื่องดีทั้งหมด เพื่อรับสิ่งดีๆ ต้อนรับสิ่งดีๆในชีวิต ทักไปได้นะคะที่ LINE แอดครูนิดหน่อยนะ ถ้าใครดูจากคลิปนี้นิดหน่อยให้ราคาพิเศษบอกดูจากคลิปมาลดีฟ แอดครูนิดหน่อย KRUNIZZNOI บอกว่าสนใจคอร์สโปรแกรมจิตสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ